ครับผมมื้อนี้ก็ test ระบบก่อนส่งนะครับ ตัวนี้เป็นงานเซฟข้างนะครับ ไม้สักทองล่างประดู่นะครับ ลูกค้าสั่งมาเป็นปีก สี่สิบห้า เซนพร้อมติด roller นะครับ แต่ลูกค้ามี roller แล้วนะครับก็เอา roller ออกครับผม กับยางสองคู่นะครับ สเปคช่องชักอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ ทิ่มปลาย สามสิบห้า ครับ ตัวนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งมานะครับ อยากได้สเปคช่องชักเท่าใดสั่งได้นะครับผม เป็นงานสีเงานะครับ ระบบเซฟข้างนะครับ เซฟข้าง กับ test เป็นอย่างเก่านะครับ เอามา test ให้เบิ่ง test ที่ระยะ สิบ เมตรนะครับผม นี่ครับ ขวดน้ำยาสระผมนะครับ มาเบิ่งครับ อันนี้เป็นการ test เทื่อแรกนะครับ ว่ามันจะโดนบ่เขาเซฟไปจะบลันนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นเซฟขวานะครับ มาเบิ่งกันครับ กับที่ระยะ สิบ เมตรนะครับแรกนะครับ แรกก็โดนนะครับผม มาเบิ่งนัดที่สองนะครับ ว่ามันจะโดนบ่ก็จะมาเบิ่งนัดที่สองนะครับ เข้าเซฟ ขึ้นย่างมาเบิ่งกันนะครับ กับนัดที่สองไกลนะไกลก่อนครับ มาเบิ่งกันครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นนัดที่สองครับ นัดแรกก็ยิงหาศูนย์ลองเบิ่งนะครับ วันนี้เป็นนัดที่สองนะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับสำหรับปืนก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นท้ายไม้สักทรงกำคอล่องนิ้วนะครับ ประกบปีก ซ้ายขวา แล้วก็ไต่ล่างนะครับ งานปีกจะเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ จะเป็นงานอ่า เป็นงาน ซี เอ็น ซี ลบคมให้เรียบร้อยนะครับ จะบ่ค่อยกินเชือกนะครับตัวนี้ สำหรับงานปีกตัวนี้ นะครับ เป็นงานลบคมลบ ความคมให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับผม สำหรับใครที่สนใจก็ สามารถโทร สอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับผม ช่างเบิร์ดยโสนะครับ ส่วนเรื่องราคากะ ขึ้นอยู่สเปค กับ ไม้นะครับผม ว่าไงสำหรับสเปคตัวนี้ช่วงชักเจ็ดสิบห้าทิ้งทิ้งปลาย สามสิบห้านะครับ ปีก สี่สิบห้า เซฟข้างอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับผมสำหรับงานตัวนี้ แต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน โอ้ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ราคานี้ผมรวมส่งให้เบิดแล้วนะครับ ถ้าเป็นเซฟข้างเนี่ยราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับผม ถ้าเป็นเซฟข้างถ้าเป็นเซฟนกธรรมดาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ อุปกรณ์พร้อมยิงรวมส่งนะครับ